สังคมไทยเข้าสู่ช่วงสูงอายุแล้ว
อืม อืม
อะไรเป็นสิ่งที่สูงอายุต้องระวังหรือดูแลตัวเองบ้างครับ
สิ่งที่ผู้สูงอายุต้องระวังคือเรื่องของการที่จะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บเรื่องของการหกล้มหรือความเสื่อมของข้อต่อค่ะไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมหรือหลังเสื่อมได้ง่ายค่ะเพราะว่าเวลายิ่งอายุเยอะมากขึ้นแล้วการทำงานของกล้ามเนื้อที่จะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วและการทำงานของข้อต่อค่ะที่จะเริ่มทรุดมากขึ้นกว่าเดิมเริ่มเสี่ยงต่อความเสื่อมสังคมไทยอะค่ะเริ่มเข้าสู่ผู้สูงอายุได้เร็วขึ้นฉะนั้นคนต้องรีบเข้ามาฟื้นฟูร่างกายให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและฟื้นฟูร่างกายเพื่อลดอาการบาดเจ็บหรือการทรงตัวเพื่อที่เวลาอนาคตที่อายุมากขึ้นลดการเสี่ยงต่อการบาดเจ็บการหกล้มได้ง่ายค่ะทางรัชตกายาค่ะเราเล็งเห็นเลยว่าการที่ผู้สูงอายุได้ดูแลตัวเองค่ะเพื่อลดการบาดเจ็บเรามีโปรแกรมค่ะสำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะโดยแต่ละบุคคลของผู้สูงอายุค่ะใช้ชีวิตไม่เหมือนกันฉะนั้นค่ะการออกกำลังกายของแต่ละบุคคลค่ะไม่เหมือนกันเราเลยมีการออกแบบที่แตกต่างกันเฉพาะบุคคลเพื่อให้ผู้สูงอายุค่ะมีกำลังกล้ามเนื้อแข็งแรงมากพอที่เขาสามารถใช้ชีวิตลดความเสี่ยงการหกล้มได้ค่ะรัชตกายาฟื้นฟูสุขภาพฟื้นตัวลดการเจ็บปวดแล้วก็ฟื้นชีวิตกลับมาใช้ชีวิตได้เต็มที่ค่ะ
เราเชื่อว่าการฟังคือหัวใจของการรักษา ที่รัชตกายา คุณจะได้การดูแลที่ไม่รีบร้อน แต่เข้าใจคุณจริงๆ ตั้งแต่คำแรกที่คุณพูด